สวัสดีครับ อันนี้วิธีทำผานไอ้ยกร่องครับผม เข้าเข้าร่องอ้อยร่องมันนะครับผมนี่นี่นี่
ครับรุ่นมันครับ
อันนี้เป็นยี่ห้อนี้โฆษณายี่ห้อเขาหน่อยนี่
ร่วงข้าวแก้ว
ของผานลุงข้าวแก้วหรือดอกบัวครับแบบทรงทรงดอกบัวนะครับผม ก็เอาขาหน้าเนี่ยขาหน้าปกติอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ขยับมาฝั่งนี้แล้วก็หมุนประมาณนี้ แล้วก็ปรับเอานะครับผมนี้ อันนี้แบบนี้เขาก็ใช้มานานแล้วล่ะแต่ว่าทำใหม่ อันนี้อยู่ที่เดิมใช่ไหม
ขยับเข้ามาอีกหน่อย
เอออยู่เดิมแต่ก็ขยับมานิดนึงหน้าหน้านี่ขยับนิดนึง
ร่องร่องมา ครับที่เดิมครับ
โอเคนี่ประมาณนี้ครับผม ไม่ต้องซื้อใหม่ครับผม เอาผานเดิมทำหรือมาซื้อใหม่ก็ได้ครับผมมีมีโอเคประมาณนี้
ซื้อใหม่ก็มีขายครับ
อันนี้ก็ใส่รถไถเดินตามนะครับผม แล้วก็ยิงแน่นๆนะครับผมเนี่ย
เดี๋ยวขยับขยับหน่อยนะ
โอเคอันนี้ผาน รวงข้าวแก้วครับผม
ขยับครับ
ขาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เอาไปใส่ฝั่งนู้นก็จบไม่ต้องเชื่อมใหม่จบแล้ว ถ้าอยากแน่นๆก็
เอาไม้ตอกไม้ก็ได้เชื่อมก็ได้ครับตอกไม้รอ
ครับผม แต่นี้ต้องเจาะรูนะเนี่ยจะอยู่นี่เจาะรูลงไปเนี่ย ถ้าไม่เจาะแล้วก็ต้องเชื่อมขาใส่ เดมานี่
เดิน
เออโอเค เจาะก็ดีแล้วจบแล้วโอเค ขอบคุณครับผมอภินันทนาการจากช่างแซกนะครับผมอ่ายกมือยันยักโก้เนี่ยซักสูบเดียว
ย้ายครับห้า
ไอ้